สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ท่าเพ ท่าเรือที่จะไปเกาะเสม็ด นี่คือบรรยากาศยามเช้า6 โมงกว่าๆนะครับ คันสันหิน เกาะเสม็ดอยู่ด้านหน้านะครับ มาดูดีกว่าท่าเรือนวลทิพย์ เรือนักท่องเที่ยวนะครับ จอดเทียบท่าเต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นซุ้มพักของนักท่องเที่ยว เรือ จอดเต็มเลยนะครับ ยังไม่มีนะครับนักท่องเที่ยวยังไม่มากัน ทิพย์เสม็ด นี่ ผมเรียกพี่ดีกว่านะพี่นะ <laughs> พี่ทำอะไรครับเนี่ย น้ำมันเตรียมน้ำมันลงเรือ เตรียมน้ำมันลงเรือ พวก เอ้า <laughs> ขี้หมา อันนี้เป็นจุดพักผู้โดยสารครับ นี่ดูฝั่งนี้ดีกว่า ตรงนี้จุดพักผู้โดยสาร ตีตั๋วเสร็จก็มานั่งรอตรงนี้รอเวลาที่เรือจะออก ดูเรือครับสปีดโบ๊ท นวลจันทร์ มี number นะครับ89999ที่นี่ก็ชอบนิยมเลข9หรือไง อ้าว ดูนะครับบรรยากาศเช้าๆ เรือจอดเกะกะเลยนะครับ นี่ ฝั่งด้านนี้เป็นเรือหาปลา ชาวประมงจะเรือมาจอดเทียบกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านนี้เป็นชายฝั่งก็จะเป็นร้านอาหาร ที่จอดรถค้างคืนกัน ครับ บรรยากาศดีมากนะครับเช้าๆ